ตลอดเลยเปล่าครับปู่
เอาไว้ตลอด
โอ
ทุกงว้ด
ทุกงวดเลยเหรอครับ
อืม
เราก็เอาตัวนี้มาคำนวณดูเหรอครับปู่
ก็ก็เอาซุมมันออกเนี่ยมาเบิ่งเฮาว่าเบิ่งเทียบกัน
โอ
ว่าตัวไหน้มันนั่นมันนี่
เป๊ะๆเลยเหรอครับปู่
นะ เก้าแปดแปดเก้ามันมั่วเก้า
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางปู่เลขล็อกนะครับผมงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งหกนะครับเนาะหนึ่งหกเป็นเลขสูตรคำนวณของหลวงปู่หลวงปู่จะคำนวณแบบสดๆนะครับใช้กระดาษ อ่า เรียงเบอร์เนี่ยนะครับผมคำนวณเลยคำนวณเป๊ะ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 เลยนะครับเนาะครับแต่ว่าช่วงที่คำนวณนะครับอาจจะไม่ไม่ได้เห็นตอนที่ปู่คำนวณนะครับเนาะครับเพราะว่าอาจจะได้เสียงได้ยินเสียงอยู่เพราะว่าปู่ไม่ไม่ไม่บอกใครนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางของหลวงปู่งวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับผมมีไม่หลายหางนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เอฟ ซี ครับดูเพื่อความบันเทิงหรือว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราไปพูดคุยสอบถามแนวทางของหลวงปู่กันครับ
ปู่คำนวณสด
อยู่กับปู่นะปู่ก็กำลังคำนวณมาถึงคำนวณเลยนะครับเนาะ
คำนวณเลย
บนศูนย์
เอ
ตัวเดียวคนล้น
งวดนี้บ่จ้า
งวดนี้ละ
บนศูนย์
ศูนย์ มันมาล่างนี่มาโอ้มาบ่ได้ดอกล่างมันมา ศูนย์เจ็ด มาศูนย์เจ็ด นี่นี่นี่ นี่งวดว่างั้นก็ได้ ห้ามัน
ครับบน
กูมาจับตัวนี้เนี่ย มาจับเก้าหนึ่ง
ครับ
เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
อืม
เพราะว่าหนึ่งมันมาทีเดียว วันนี้
บนศูนย์เหรอครับปู่
ศูนย์
ครับ
เดี๋ยว
บนมาศูนย์นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเลขวิ่งบ่จ้า
เดี๋ยวปู่จับคู่ให้อยู่ใช่ไหมครับ
มาเบิ่งทีเดียวกัน
ใช่เป็นเลขวิ่งบ่
อ่า
อืม
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ก่อนนะครับผม
สาม
หมวดวันที่สิบหกนะคะ
ที่หก
ปู่บ่ฝันเลยบ่คะ
โอ้ยสิไปฝันจั่งใดจะนอนนี่สิจะมาอยู่บ่ฝันจักเที่ย
มีแต่เอาเลขสูตรอย่างเดียวเลยนะปู่เนาะ
อ่าคันมาก็มา ห้าเจ็ด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ครับ
ที่ที่สอง เดี๋ยวกูหาเบิ่งตัวเดียวก่อน มันไปได้มาตัวเดียว เก้า หก ว่ากันบ่บัด
ตอนนี้ปู่ก็กำลังคำนวณอยู่นะครับเนาะ ให้เก่งก่อนนะครับ รอสักครู่
เก้า หก คือว่าซั่น มันคือว่าเก้าสามเหรอ เก้าสามหกสาม ศูนย์เก้าสาม
งวดนี้แหละครับปู่ ศูนย์เก้าสาม
เก้าสามหกสามที่ว่า หึ เดี๋ยวเด้อ
สูตรล็อกสูตรคำนวณเนาะ
ศูนย์
ครับ
หก
ล่างเหรอครับปู่
อืม
ศูนย์หยังค่ะ
ล่างศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ด
นี่ศูนย์เจ็ด
มาศูนย์เนาะ
ศูนย์สี่
ศูนย์เจ็ด
กับศูนย์เจ็ดนะครับ
อ่า
ล่างใช่ไหมครับปู่
ล่าง
บนบนแล้วครับปู่
หนึ่งเก้า ห้า
มาที่ศูนย์นะคะ
ครับ
ให้ไปพักนะ
ศูนย์เจ็ด หนึ่ง
พักกันค่ะ
หนึ่ง
ทำไม
หนึ่ง
ศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดนะครับผม
อืม
ตอนนี้ปูคำนวณเลขบนอยู่นะคะ
สามเป็นหก มันบ่ผ่าน
ต้องใช้เวลานะครับเนาะ ได้ได้ได้ตัวไหนครับปู่ครับ
ห้าสามเจ็ด
บนเหรอครับห้าสามเจ็ด
เออ
โอ้ มีไม่หลายหางเนาะ ล่างมีศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดเหรอครับปู่
เท่านั้น
อื
ล่าง
ม ล่างมีศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดนะครับผม บนมีห้าสามเจ็ด
เออห้าสามเจ็ด
อันนี้แบบคำนวณแบบสดๆเลยนะปู่เนาะ
แบบสดสด ห้าสามเจ็ด
หางเดียวนี่เหรอครับปู่
เนื้อความเท่านั้น ไม่ต้องไป ห้าสามเจ็ด
ครับ
แล้วกู
ให้ปู่คำนวณ
แล้วกู
อีกรอบนะครับผมให้
คำนวณ
ครับ
เพราะว่าเป็นการคำนวณสดนะคะวันนี้ ก็มีปูกับปีนเนาะ
ก็ห้าสามเจ็ดก็
งวดที่แล้วสิบเก้าเนาะ
ใช่ครับสิบเก้าสิบหก ครับปู่ครับ
ห้าเก้าสามห้าเจ็ดสาม
ครับ
เก้าสามห้าเจ็ดสาม
บนวิ่งสาม
สาม
แล้วแล้วล่างวิ่งวิ่งศูนย์เหรอครับปู่
ศูนย์ เนี่ยมันจะมาอย่างนี้
โอ้ครับผม
ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดไปอย่างนี้ มันจะทุกงวด
ครับ
มาอย่างนี้มันหาสามคือ เนี่ยเพราะมันมาตัวเดียวจะห้า
ครับผม
ตัวใกล้เคียงสองตัวนี้มันก็มาตัวหนึ่ง
อืม ปู่
เนี่ย
ปู่คำนวณให้แบบสดๆเลยนะครับเนาะ
เจ็ดถ้าเจ็ดมาจะมาบนก็อย่างงวดที่แล้วเห็นบ่
ครับ
เนี่ยสองตัวมาตัวหนึ่งเลขล่าง
ครับ
เนี่ย เจ็ดกับเก้า มันมาเจ็ด
ครับ
งวดก้อน งวดก้อนมันเก้ากับศูนย์
อืม
มันก็มาเก้า
ครับ
เพราะนั้นเจ็ดกับแปดมันก็มาแปดบน
โอ้
พอพอมันจะตัวไทยขึ้นบนเอาตัวหน้าลงล่าง
ครับปู่ ปู่คำนวณแบบนี้เลยนะปู่เนาะ
เอาง่ายๆนี่ละจ่อๆ
เป๊ะๆเลยนะปู่เนาะ โอ้ จอๆเลยนะปู่
นี่
ง่ายๆจ่อๆเข่าตลอดเนาะค่ะ
ว่ามัน บ่ ผิดหวังเลยเว้ย
ใช้วิจารณญาณในการรับ
ไม่มี
มาผิดหวัง
ชมนะ
ผิดหวังนะ
มาหัน
คะ
ปู่เนาะ
อันนี้ก็เป็นการคำนวณตัวเลขนะคะจาก เลขที่ออกไปแล้วนะคะ
อืม
ครับ
เอฟ ซี กับพิจารณาเบิงแนวทางมีเข้ามีหลุดใช้วิจารณญาณ
นี่วัด มันจะมาจังสี่
อืม
ในการรับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
ว่าท่านมาจังสี่
ครับ
เกือบทุกงวด
เข้าแบบทุกงวดเลยเหรอครับปู่
เออ นี่ นะ
โอ้สถิติเก่านะครับผม
นี่
ปู่บอกว่าเข้ามาทุกงวดเลยนะครับ
กลับนี่เด้อเจ็ดสามสามเจ็ด
เจ็ดตัด
สามห้าห้าสาม
ตัดเล่นเอาเหรอครับปู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
สามห้าสาม
อ
สามเจ็ดเจ็ดสามื
ม
แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
สามสามประตู
ให้กลับเอา
อ่าคันนั้นมันก็เป็นหกประตูตัวเนาะมันกลับความ
ครับ ห้าห้าสามเจ็ดนะครับ ตัดเล่นเอาด้วยนะครับ
แต่โตมันบ่ค่อยได้กลับมาเลย
อืม ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะปู่
เก้าสามกับเก้าสาม เก้าห้ากับเก้าห้าเลยมันบ่ มันบ่ค่อยได้กลับกันเลย
ครับ
แต่ก็กลับเอาน่ะ ว่าเก่งกว่าเลข
อืม ก็เป็นแนวทางนะครับของหลวงปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผม คือเป็นเลขคำนวณเลขสูตรคำนวณแบบสดๆเลยนะครับเนาะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่สนับสนุน ในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ